ครับ สวัสดีครับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องบารมีปาสาทิโกก็จะพามาชมวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ได้รับความนิยม ของหลวงพ่อรวยนะครับ ก็จะเป็นแหวนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ วัตถุมงคลรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยนะครับ เป็นวัตถุมงคลรุ่นยอดนิยมนะครับ จัดสร้างในวาระที่หลวงพ่อรวยได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณนะครับ ด้วยรูปแบบที่สวยงามประสบการณ์มากมายกับท่านที่ได้บูชานะครับ ทั้งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะเลื่อนความร่ำรวย โชคลาภมากมายนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ มาแรงไม่มีตก เรียกว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ แหวนที่ท่านได้รับชมอยู่นะครับ จำให้แม่นเลยนะครับว่ารุ่นนี้ มีการจัดสร้างแค่2เนื้อเท่านั้นนะครับ จะเป็นเนื้อทองคำ และก็เนื้อเงิน ที่ท่านได้รับชมอยู่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ มีจำนวนการสร้าง ของแหวนรุ่นนี้จะจำแนกออกเป็น2แบบนะครับ จะเป็น รุ่นหน้าใหญ่ ที่ท่านได้รับชมอยู่ก็จะเป็น เรียกว่าแหวนรุ่นหน้าใหญ่จะเป็น แหวนชายนะครับ จัดสร้าง 5,999 วงนะครับ ส่วนนี้จะเป็นวงเล็กนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นหน้าเล็ก เป็นแหวนหญิงนะครับ แหวนหญิง รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์จัดสร้าง 5,999 วงเท่ากันนะครับผม ความแตกต่างกัน ของแหวนชายและแหวนหญิงก็คือ ลักษณะ น่าจะใหญ่และน่าจะเล็กนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้จัดสร้างได้สวยงามเลยนะครับ ออกที่วัดตะโกนะครับ ปี 2559 จะเช่าหาก็สังเกตกันดีๆนะครับ แหวนรุ่นนี้ มีปลอมออกมาบ้าง แต่ว่าก็ยังไม่เหมือนสักเท่าไหร่ ถ้ามีการเช่าก็ขอให้เช่าที่ แท้และศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่า เราเอาเงินแท้ไปเช่า เราต้องได้วัตถุมงคลที่เป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบๆ จุดสังเกตนะครับ เป็นพัดยศ ชัดเจนนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนว่าสิทธาจารย์ รวย59นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขียนว่าพระมงคลวัตโกนะครับ รูปแบบไก่สวยงาม แล้วก็ ใต้วงก็จะมี ต่อโค้ดรอๆนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ดของแหวนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ 2559 นะครับ ดูวงใหญ่ครับ วงใหญ่น่าจะ ดูเห็นชัดกว่าเนาะ ด้านลักษณะด้านหน้านะครับ ก็จะมีรูปแบบที่สวยงาม มียันอยู่ด้านข้างหลวงพ่อนะครับ ด้านข้างก็จะเขียนเหมือนกันนะครับ พระมงคล ฝั่งนี้ก็จะเป็นสิทธาจารย์ รวย59นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ เป็นอันดับต้นๆเลย ของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย วันนี้ทางช่องบารมีปาสาทิโก ก็จะพามาชมวัตถุมงคลของแหวนหลวงพ่อรวยคร่าวๆนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบารมีปาสาทิโกด้วยนะครับ ทางช่องบารมีปาสาทิโกขอขอบพระคุณครับ ทุกท่านที่รับชมครับผม